โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยข้าวดีดข้าวปนทั้งนั้นเลยครับ
นี่นี่นี่คนช้อนก็บอกนี่บอกสบายแล้วช้อนหมด้เช้ามาเต็มอีกแล้ว
นะครับ โอ ครับดูครับ โอ
กระทั่งวันหวานยังไม่พอหมดเลย
้ ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้
ลุงแดงครับ อ่าอันนี้คือเจ้าของนานะครับ เจ้าของนาเลยครับ ลุงแดง เนี่ยผมอยากจะทราบว่า ข้าวทำไมถึงได้เขียวขนาดนี้ครับ ลุงแดงใช้ปุ๋ยตัวไหนครับใส่ไปนะครับ
อ๋อที่ยังไม่ได้หวานตอนนี้
โอ้ยังไม่ได้หว่านด้วยนะครับ
จะจะหวานจะหวานวันนี้แหละ
อ๋อคือที่เห็นเขียวๆนี่คือ คือเกิดจากการหมักฟาง
หมักหมักหมักฟางไว้
หมักฟางล้วนๆเลย
ใช่
โอ้โหครับลุงแดง อันนี้ข้าวอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบวันมาเนี้ย
ยี่สิบวันพอดีด้วย
ที่มาพอดี
แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อาจจะไปวันนี้แหละ
คือที่เห็นเขียวๆเนี่ยคือการหมักอ่าฟางให้เป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวเราเนี่ยครับ
ใช่ใช่
โอ้โห ใครๆมองก็คิดว่าลุงแดงเนี่ยใส่ปุ๋ยยูเรียหรือใส่ใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้วเนี่ยมันเขียวมากเลยครับลุงแดง ดูครับเขียวมากเลยครับพี่น้องครับ
ก็บางทีตอนฉีดยาคุมค่าน่ะผสมกิ่งทองไปด้วย
อ๋อ
แต่ขาวๆผสมได้ก็ผสมไปเลย
อ๋อ อ๋อ ใช้กิ่งทองมาแล้วหนึ่งรอบโอ้
อ่าตอนตอนตอนฉีดคุมค่าอีกตอนหกวันน่ะ
ครับ อืม
เราไม่ขวดขวดกับปลาเนี่ยหมดเนี้ย
ครับ พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับลุงแดงครับ ปีนี้ครับ
โดนเขาวัดเขาบอกสามสิบเจ็ดไร่ครึ่งก็
สามสิบเจ็ดไร่ครึ่ง
เขาบอกงั้นน่ะ
พันข้าวพันอะไรครับผม
เก้าห้ากขเก้าห้า
เก้าอ๋อกขเก้าห้าหรือพันดกเจ้าพระยานะครับ อืม ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ใช้พันนี้
ปีแรก
ปีที่แล้วรู้สึกผมว่าผมเห็นคลิปลุงแดงนะครับ ได้ข้าวเยอะมากเอง
ไอเทนเดอร์
ครับ
แล้วก็กิ่งทองแล้วก็ใบหยก
ใบยกครับผม
แต่
แต่ข้าวสวยมากครับผม
แต่แต่ท่อนไปจะงามน้อยไปนิดหน่อยนะเพราะผมว่าเราหมักแล้วน้ำมันพัดเอาพวกขยะพวกเศษเรามาอยู่ท่อนนี้ไง
ครับ อ๋อ
อ่าอ่าท่อนปลายเลยแต่ก็งามงามแต่ว่างามน้อยกว่านี้ไม่เหมือนขนาดนี้เขียวเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อครับคือประมาณว่า อ่า พวกปุ๋ยพวกอะไรกันลอยมาทางนี้เยอะหน่อย
อ่าจะ วิ่งมาอยู่นี่หมดเลยนี่ไงลมพัดหมดช้อนขึ้นเนี่ยโอ้โหช้อนช้อนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ ครับ โอ้ ครับลุงแดงเนี่ย คือ อันนี้คือข้าวอะไรพวกข้าวดีดข้าวปนใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เราลอยขึ้นมาช้อนไม่รู้จักหมดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยข้าวดีดข้าวปนทั้งนั้นเลยครับ
นี่นี่นี่คนช้อนก็บอกนี่บอกสบายแล้วช้อนหมด้เช้ามาเต็มอีกแล้ว
นะครับ โอ ครับ ดูครับ โอ
กระทั่งวันหวานยังไม่พอหมดเลย
้ อันนี้คือข้าวดีดข้าวปนหลังจากที่เราหมักเทนเดอร์แล้วมันไม่ขยายพันธุ์แล้วนะลุงแดงเนาะ โอ้โห รู้สึกเยอะมากเหมือน
เนี่ยมีมีมีที่ลอยมาก็มีละมีแกบกับตะไคร่ตอนอะไรไอ้อื่นไม่มีเลยฟางเฟิงไม่มีหายหมดเน่าหมด
ครับ โอ้โหนี่ทำไมหมักเทนเดอร์ผมว่าขึ้นบนบกนี่ <laughs> โอ้นี่ครับฟอร์มหมดเลยนะเมล็ดฟอร์มหมดเลยครับลุงแดง ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้เลยในจมูกข้าวเสียหมดแล้ว
เนี่ย พวกบ้านเขามาช้อนเขาบอกโอ้โหเขาบอกเนี่ยเย็นนี้ก็ช้อนเต็นนะสบายเช้ามานู่นออกไปสามสี่วาช้อนกัน เนี่ยตรงนั้นเนี่ยตะไคร่มันเกาะ
ครับโอ้โห มีทั้งข้าวดีดข้าวหางครับข้าวปนด้วยครับข้าวจริงด้วย
ข้าวเราด้วยแหละ อ่าก็ปน
ข้าวปนด้วยครับ แต่เป็นสายพันธุ์ข้าวสายพันธุ์เก่านะครับ
ปัญหา
เราต้องการที่จะเอาข้าวสายพันธุ์ใหม่เข้ามาปลูก เราเลยต้องกำจัดพันธุ์ข้าวเก่าก่อนนะลุงแดงเนาะ งั้นเดี๋ยวจะมีข้าวปนทีนี้จะไม่จะไม่ใช่ข้าวเก้าห้าอย่างเดียวแล้ว
แต่แต่ แต่หมักเทนเดอร์ฟางเฟิงได้ผลแน่นอน
ได้ผลแน่นอนครับ
ผมหมักไว้เยอะนักแล้วนะผมผมว่าจะตีเจ็ดวันลดไม่ได้ผมตีสิบวันนะผมผมผมหมักที่แรกผมก็ผมย่างหมดแล้วหมักมา
ครับ
สิบวันผมตีแล้วทิ้งไว้เจ็ดวันก็ทำเสื้อผมก็หายหมดขยงขยะไม่มี
แล้วปุ๋ยใส่ต้นไม้ โอ้โห
เน่า แต่นอกจากเนี้ยถ้าฟางที่เป็นก้อนน่ะหน้านั้นจะไม่เน่าถ้าเราไม่กระจายนะ
ครับ
ถ้าฝังดินอันนั้นไม่เน่าต้องคุยออก
อ๋อครับ
ถ้าที่กระจายเน่าหมด
อ่าถ้าเทกระจายแล้วจมน้ำเนาะลุงแดงเนาะเพราะว่าเทนเดอร์ต้องมีน้ำเป็นตัวช่วยย่อย
อ่าเน่าหมดงั้น ถ้าน้ำถึงเน่าหมดมีผมผมก็ดอนมีหลายกอนอ่ะแดงแดงแดงข้าวอันนั้นคือน้ำไม่ถึง
ครับ ครับ ครับ
วันตีมันตีแห้งๆไง
อ่า
อันนั้นไม่ได้เรื่อง
ผมอ่าลุงแดงก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เทนเดอร์มาแล้วสองรอบนะครับผมอยากสอบถามความประทับใจครับถ้าเต็มสิบลุงแดงให้เท่าไหร่ครับ
สองรอบแล้ว
อ่าถ้าเต็มสิบลุงแดงให้เท่าไหร่ประทับใจขนาดไหนครับ
ต้อง ต้องลองต้องลองหน้านี้นะไอ้แล้วยังไม่เคยดูแน่
ลอง อ่าลองหน้านี้อีกรอบใช่ไหมครับ
เอาหน้านี้อีกรอบก่อน
แต่ก็ประทับใจอยู่ใช่ไหมครับโอ
ใช่ใช่ ผมก็ยังข้าวเคยไม่เคยได้ขนาดนี้ตั้งแต่ทำอ่ะ
้
อืม
ไม่จริงนะผมไม่เคยได้เลยผมยังคุยเออ
ครับ
แต่หน้าแล้วมันน้ำท่วมท่วมแต่แต่ไอ้ข้าวดีดหน้าแล้วเที่ยวแรกอะไม่ค่อยได้ผลว่าผมได้สามวันน้ำท่วมแต่ผมล่างทำใหม่ไปทำใหม่ก็ไม่มีนะมีน้อยมากเลย
ครับ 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 คือที่ลุงแดงพูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริงเลยนะครับ
ใช่
เรื่องจริงเลยพี่น้องเกษตรกรที่อยู่แถวนี้สามารถมาดูได้
เดี๋ยวดูรุ่นนี้ใหม่ที่คะแนนนอนรุ่นนี้รุ่นนี้ทำตามระยะหมดเลย
อ่า ครับ
น้ำก็ไม่ท่วมเลย
ครับ ก็คือที่ลุงแดงพูดมาหมดเป็นเรื่องจริงครับตัวตนจริงๆเป็นๆนะครับจากความประทับใจครับอ่าของผู้ใช้เทนเดอร์นะครับ
เป็นเป็นดิ้นได้ด้วย เดินได้ด้วยนะ
ครับขอบคุณลุงแดงมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับลุงแดง